คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสามสำนักดังครับสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคสำนัก @ปู สูตรสองสำนักหนุ่มเมืองยศครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เป็นสำนักของหนุ่มเมืองยศครับผลงานงวดที่ผ่านมาครับ ชุดสองตัวแปดเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับเจ็ดแปดก็เข้าแบบโต๊ดนะครับเลขเด่นแปดก็เข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งอีกเช่นกันนะครับ ขวามือของท่านผู้ชมครับกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง สองทับห้าทับหกสี่ วิ่งหกแปดเก้านะครับหนุ่มเมืองยศให้เลขวิ่งมานะครับ ชุดเต็มบนล่าง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ครับบอกว่ารอชุดตัดนะครับชุดเต็มนี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับท่านผู้ชมครับแค่สิบสี่ชุดนะครับบนล่างได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังยังได้เลยนะครับไม่ต้องรอชุดตัดก็ได้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มเมืองยศครับเรามาดูข้อมูลต่อมาครับก็เป็นข้อมูลของ @ปู สูตรสองครับสูตรหนึ่งแอดได้ลงไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองของ @ปูนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ให้เลขเด่นเลขศูนย์เลขรองเลขเจ็ดกันที่สองครับและชุดสองตัวศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง สี่ ชุดสำรองศูนย์ สาม เจ็ด สาม สอง สามชุดสามตัวด้านล่างนะครับสี่ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สี่ สอง ห้า แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เน้นที่สี่ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สอง ห้านะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูล @ปู สูตรสองครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคครับแอดนึกว่าแอดได้ลงไปแล้วนะครับพอดีมาเจอข้อมูลครับแอดไม่ได้ลงไปก็ฝากในคลิปนี้ด้วยนะครับงวดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคให้เลขเด่นหกรองหนึ่งมาครับ ชุดสามตัวเต็งโต๊ดแปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า สี่หกศูนย์ สองหกหนึ่ง เก้าหกห้า สามหกเก้า ชุดสองตัวบนล่าง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเก้า ระวังเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง หกหก ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคครับ และแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ สอง พฤษภาคม หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคน รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ